好。<So. S 2> <music> ฝ่ายิี่ี่มึดปึ๊บนี่เค้กผ่าสวยไหมยายสวยมากสวยมากาผ่าบอกว่าไงนะ<ช>ไม่ต้องสวยก็ได้ใช่ปะขอให้มีซักผ่ายังไง